ป่าไม้กำลังถูกทำลายที่หลักเขตชายแดนไทยมาเลเซียที่ 48 บ้านบ่ออ่าง ตำบลบ้านแหล อำเภอธารโท จังหวัดยะลา ซ้ายคือมาเลเซีย ขวาคือฝั่งไทย จุดที่ 3 ใกล้หลักเขตแดนไทยมาเลเซียที่ 48/15 ตัดโค่นไม้ขนาดใหญ่ ทั้งเก่าและใหม่จำนวนมากในแปลง โค่นใหม่ๆ ป่าไม้กำลังถูกทำลายที่หลักเขตชายแดนไทยมาเลเซียที่ 48 บ้านบ่ออ่าง ตำบลบ้านแหล อำเภอธารโท จังหวัดยะลา โค่นใหม่ๆ ขออนุญาตขอบคุณผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 บ้านคอกช้าง ตำบลแม่หวาด อำเภอธารโต จังหวัดยะลา ที่ตรวจพื้นที่ป่าไม้ถูกทำลายเขตชายแดนไทยมาเลเซียบริเวณหลักที่ 48 พบพื้นที่ป่าไม้ต้นไม้ขนาดใหญ่ถูกโค่นจำนวนมากนะครับ ล้มคาตอ และยังมีพบ 2 จุดที่มีการลักลอบแปรรูปไม้ ไม้ยังกองอยู่ในที่เกิดเหตุ